นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับรถ Honda PCX 150 ปี 2518 นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถลูกศิษย์ครูเนี่ยนะครับที่เรียนในรุ่นที่2เนี่ยเรียนทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับเราเรียนเรื่องทฤษฎีของคาร์บูเรเตอร์จบก็ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับฝึกปฏิบัติล้างรถที่เป็นคาร์บูเรเตอร์กัน แล้วก็รถลูกศิษย์คันนี้คือครูก็เดินมาดูนะครับ ก็เจอปัญหาอยู่หลายอย่างก็แก้ไปละ 2-3 จุด ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูว่าปัญหามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือ ครูทำคลิปลง YouTube เนี่ยนะครับก็คือหวังจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเข้ามารับชมแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามารับชม โดยสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้รถของครูเองรถลูกศิษย์รถบุคลากรในโรงเรียนนะครับ หลังๆมาเนี่ยนะครับก็มีรถของประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาขอรับบริการ นะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ท่านเนี่ยให้ความไว้วางใจ เพราะว่าการที่ท่านเนี่ยเอารถเข้ามาขอรับบริการเนี่ยนะครับครูก็จะได้ฝึกได้เรียนรู้ได้ทบทวนไปด้วย นักศึกษาที่เขามาเรียนเนี่ยเขาก็จะได้ฝึกปฏิบัติได้เห็นงานจริงไปด้วย แล้วเมื่อครูทำคลิปลง YouTube เนี่ย ท่านที่สนใจเข้ามารับชมเนี่ยท่านก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับมันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันอยู่หลายทาง แต่ที่เนี่ยอย่างหนึ่งที่คือครูอยากจะบอกว่าคือที่นี่เป็นโรงเรียนนะครับที่นี่ไม่ใช่ร้านซ่อม เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับขอติดต่อเข้ามาขอรับบริการเสร็จแล้วนะครับครูก็มีภารกิจหลักอยู่ก็ไม่สามารถนะครับทำงานให้เสร็จตามความต้องการของท่านได้ ตรงเนี้ยก็ต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ไว้วางใจเนี่ยนำรถมาขอรับบริการด้วยเช่นกัน นะฮะ เราจะได้เข้าใจไปในแนวทางที่ถูกต้องตรงกันเพราะว่าหลายๆ ครั้งคือครูก็บอกว่าคือเอามาได้นะครับถ้าสะดวกก็เดี๋ยวจะทำการดูแลให้นะครับ โอเคนะทีนี้มาดูรถลูกศิษย์ของครูนะครับเมื่อช่วงสายเนี่ยคือเขาเริ่มล้างคาร์บูเรเตอร์กันไปพอพักเที่ยงทานข้าวเสร็จเนี่ย ครูก็เดินมาดูที่รถลูกศิษย์ครู มาดูจุดแรกที่ครูเห็นก่อนนะครับ จุดแรกที่ครูเดินมาดูเนี่ยก็คือ เบรกหน้าเขาปรากฏว่าคือครูมองไปเนี่ยผ้าเบรกเขาหมดเกลี้ยงเลยนะครับครูก็เลยถามว่าจะเปลี่ยนผ้าเบรกไหมนะลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้ามันหมดก็ให้ครูเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับนี่ก็คือ ผ้าเบรกหน้ารถเขา นะอันนี้เขาใช้ผ้าเบรกหน้าเบนดิกมานะครับนี่ฮะแผ่นนอกเนี่ยตัวข้างนอกเนี่ยกินจานจนขาวละส่วนข้างในกินไปนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวพอเรียนต่อไปนะพอถึงเรื่องระบบเบรกเนี่ยคือครูก็จะให้เขาล้างระบบเบรกทำความสะอาดพวกนี้ใหม่ หนึ่งจุด จุดที่สองนะครับซึ่งเป็นจุดที่เดี๋ยวครูเนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับก็คือไส้กรองอากาศ นะก็บอกว่าเคยเปลี่ยนเหมือนกันให้ศูนย์เปลี่ยนให้นานมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ครูก็เดินมาดูต่อนะครับนี่นะฮะ อันนี้มันอาจจะมืดไปหน่อยหนึ่งนี่ฮะตรงนี้คือชุดเฟืองท้ายนะครับนี่ชุดเฟืองท้ายอยู่ตรงนี้ จะเห็นว่ามีคราบน้ำมันเยิ้มไปหมดเลยคือครูก็สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากซีลเฟืองท้ายมันรั่ว เวลารถมันวิ่งน้ำมันเฟืองท้ายที่มันไหลออกมามันก็เจอลมตีตรงเนี้ย เลอะเทอะเยิ้มไปหมดเลย หรืออาจจะเกิดจากน็อตเติมน้ำมันเฟืองท้ายกับน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ขันไว้ไม่แน่น แหวนหรือประเก็นเนี่ยไม่มีนะฮะอันนี้คือข้อสันนิษฐานนะยังไม่ได้ฟันธง โอเคนะ พอครูเดินอ้อมกลับมาฝั่งนี้ปุ๊บอ้าวเจออีกหนึ่งจุด โชคหลังขวาอันเนี้ยแตก นะครับแตกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับครูก็มาถามว่า ให้เช็คน้ำมันเครื่องรถตัวเองหน่อยนะครับก็ปรากฏว่าพอ ถอดฝาปิด ช่องเติมน้ำมันเครื่องออกเอาผ้าแห้งๆเช็ดแล้วจุ่มกลับไป นะการวัดน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องติดขึ้นมาเลยนะครับมองลงไปตรงช่องเติมตอนที่ไม่มีฝาไอปิดเนี่ยนะครับคือมองแทบไม่เห็นน้ำมันเครื่องคือน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็เจ้าของบอกทางนั้นคงต้องถ่ายออกมาดูนะครับ จากสเปคมาตรฐานเนี่ยน้ำมันเครื่อง800 ซีซีเนี่ย ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมีน้ำมันเครื่องเหลืออยู่ประมาณสัก ในช่วงไม่เกิน200 ซีซีครูประมาณเอาจากสายตานะอยู่ประมาณสัก100กว่าๆถึง200 ซีซี นะก็ถือว่า ในสัปดาห์แรกของการมาเรียนเนี่ยเจ้าของรถคันนี้โชคดีหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่งั้นเบรกหน้าได้เปลี่ยนจานดิสเบรกด้วยเครื่องพัง นะครับเฟืองท้ายกระจาย นะฮะ ทีนี้ มาดูครับที่จะทำคลิปอันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวกูขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ สักครู่นะ นะครับ ตอนเรียนเรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะรถที่เป็นคาร์บูเรเตอร์หรือรถที่เป็นหัวฉีด ไส้กรองอากาศเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำมันเชื้อเพลิง นะครูก็ถามว่าเคยถอดเช็คเคยเปลี่ยนไหมลูกศิษย์ก็ตอบว่าเคยครับให้ศูนย์เปลี่ยนให้นานมาแล้ว ทีนี้อยากจะเช็คไหมอยากจะเช็คนะครับ ในการถอดไส้กรองอากาศมาตรวจสอบมาเป่าหรือมาทำความสะอาดนะครับก็คุณก็ไปเตรียมเครื่องมือมาในรถคันนี้จะใช้อยู่2อย่างก็คือไขควงแฉก กับ ตัว T เบอร์8เช่นเคยนะครับให้ทำความสะอาดโดยรอบก่อนนะอันนี้คือครูทำให้ดูพอเป็นพิธีนะครับทำความสะอาดโดยรอบนะครับ หลังจากนั้นให้คลายตัวนี้นะครับฝาปิดตัวนี้ ใช้ตัว T เบอร์8อันนี้คือครูคลายไว้ให้มันหลวมแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าทำไมคลายง่ายจังเลย นะครับ พอเราคลายตัวนี้ออกไปนะครับน็อตยึดเบอร์8 2ตัวนะครับทีเนี้ยจะเป็นไขควง4แฉกหมดเลยนะครับเป็นสกรู4แฉกใช้ไขควง4แฉกคลาย เดี๋ยวมันจะมีอยู่1ตัวนะครับมันอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องถอดไอ้ดำๆตัวนี้ออกนะครับ นะเดี๋ยวเอาไขควงจิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ครูว่าคลายตัวที่เราเห็นข้างนอกกัน นะช่องอื่นอาจจะมีท่านใดเคยทำตรงนี้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะถ้าท่านรู้อยู่แล้วท่านก็เลื่อนผ่านไปนะครับอันนี้คือทำเอาไว้เพราะว่า เผื่อเดี๋ยวลูกศิษย์รุ่นต่อไปเขามาเขาจะได้รู้ว่าถอดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพี่ปุ้ยเขามาควบคุมให้มาดูให้นะครับ เดี๋ยวบางช่วงครูขออนุญาตเอามือบังหน่อยนะครับ
ถอดยากครับตัวนี้ กว่าจะถอดได้
อันนี้ก็มีร่องรอยประสบการณ์นะครับล้มคว่ำมาแล้วนะฮะ ประสบการณ์ ส่วนเดี๋ยวตรงที่ครูบอกว่าซีลเฟืองท้ายมันรั่วเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์เรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเสร็จครูก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวครูไปสอนเรื่องระบบส่งกำลังงานด้วยสายพาน แล้วก็จะไปเรื่องเฟืองท้ายให้เขาเลยนะครับเพื่อให้เขาเนี่ย ได้ service รถของเขาเองนะครับ ทีเนี้ยอย่างที่ครูบอกไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีอยู่หนึ่งตัวเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันจะถอดยาก ทีนี้ถ้าเกิดบางท่านไม่ทราบบางท่านอาจจะไปรื้อชุดสีหรือเปลือกตรงนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับเอาไขควงนะครับนี่แหย่เข้าไปตรงรูนี้นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงช่วงตรงนี้ เวลาเราแหย่เข้าไปคือเราก็มองหรือดูหน่อยนะครับ เวลาครูอธิบายและครูสาธิตให้ดูเนี่ยคือมันอาจจะดูเหมือนว่าง่าย แต่เวลาท่านไปทำเองเนี่ยมันอาจจะยากหรือลำบากสักนิดนึงนะแต่ก็ให้รู้ว่ามีสกรูอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว พอเราคลายสกรูตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็เอาฝาครอบออกมานะฝาครอบไส้กรองอากาศ ทีนี้เรามาดูไส้กรองอากาศรถเขา นะครับ
จอด
อันเนี้ยอย่างที่ลูกศิษย์เขาบอกว่าเขาเข้ารับบริการครั้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่ 11 เดือน 2 ปี 2565 นะครับ 11 เดือน 2 65 อันนี้มันเท่าไหร่ครับนี่มันเดือน 9 เดือน 10 เดือน 9 ของปี 66 ก็ปีกว่าๆเนี่ยนะฮะไส้กรองก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ นะฮะแล้วอย่างที่ครูพูดไปในหลายๆคลิปว่า ถ้ารถของเราไส้กรองอากาศสกปรก แล้วเราสมมุติมันขึ้นมาว่ามันทำให้กินน้ำมันมากกว่าเดิมเนี่ยวันละ20 บาทเอ้า เดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วครับ600 บาท นะ เดือนละ600 บาทนะครับจากการที่ไส้กรองมันตันแล้วส่งผลให้รถของเราเนี่ยกินน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเบนซินมากขึ้น เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ถอดมาตรวจสอบทำความสะอาดหรือเปลี่ยนไส้กรองใหม่ นะอันนึงก็100 กว่าบาทหรือ200 กว่าบาท ทีเนี้ยไส้กรองอากาศรุ่นเนี้ยนะครับ พอเราถอดออกมาเสร็จปุ๊บเราจะต้องถอดตัวนี้เก็บใช้นะครับเพราะว่าไส้กรองอากาศเขาให้มาเฉพาะตัวไส้กรองเขาไม่ได้แถมท่อนี้มาให้ ถอดยังไงนะครับเราก็ดึงมันออกมาแค่นี้เนี่ยนะครับดึงออกมาส่วนอันเนี้ยเราก็ไปทิ้งขยะ ทีนี้เวลาประกอบกับเราก็ไปทำความสะอาดท่อนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้ท่ออันเนี้ย ไปใส่กับตัวไส้กรองอากาศอันใหม่ นะครับ เวลาประกอบฝาครอบกลับมันจะมีปัญหานิดนึงสำหรับท่านที่เพิ่งหัดทำคือตอนเราจะประกอบตัวนี้กลับเข้าไปลักษณะอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่เข้ามันจะไม่สนิท สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า มันจะต้องให้ตรงขอบตรงเนี้ย เนี่ยตรงขอบตรงเนี้ยพี่ปุ้ยดูให้ด้วยนะ
ครับจะเห็น
นี่นะฮะตรงขอบตรงเนี้ยมันจะต้องเข้ามาล็อกกับ เนี่ยร่องตรงนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขอบตรงที่ครูว่า เนี่ยนะครับตรงที่นิ้วโป้งครูชี้อยู่ตรงเนี้ย มันไม่เข้ามาสวมล็อกกับตัวท่ออากาศตัวเนี้ย มันก็จะส่งผลให้ไอตัวฝาครอบไส้กรองอากาศเนี่ยเวลาครอบไปแล้วเนี่ยมันไม่สนิท นะครับถ้าเราไม่จัดตำแหน่งให้ดีแล้วเราจะดันดันดันเนี่ยยังไงมันก็ไม่เข้าตำแหน่ง นะโอเคนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้เจ้าของเนี่ยเขาไปล้างทำความสะอาดท่อนี้มาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ให้ดูว่าใส่อย่างไรนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ให้ลูกศิษย์เจ้าของรถเนี่ยนะครับ ไปล้างทำความสะอาดท่ออากาศอันนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ดูนะครับ อันนี้คือของเก่าอันนี้คือของใหม่สภาพนะครับชัดเจนนะครับ อย่างที่ครูแจ้งไปนะครับว่าเราจะต้องใส่ท่อนี้กลับ จะใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะต้องให้ร่องที่ท่อนี้เข้ากับร่องที่ตัวเรือนไส้กรองด้วย1จุดตรงนี้นะครับนี่ใส่ลักษณะอย่างนี้
ไม่เห็นตอนถอดมาก็
เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ เอาฝาครอบไส้กรองอากาศอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะท่านก็ไปเช็ดล้างทำความสะอาดในคลิปนี้คือครูขออนุโลมยังไม่ทำนะขอประกอบกลับไปอย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับประกอบโดยเวลาประกอบกลับอย่างที่ครูแจ้งไปว่าเนี่ยนะครับ จะต้องให้ร่องตรงเนี้ย เนี่ยนะครับมันเข้ามาล็อกกับตรงท่ออากาศตรงนี้นะครับถ้ามันไม่เข้าไปล็อกฝาครอบเนี่ยมันจะปิดไม่สนิท
มีท่อมีอะไรต่อจากนี้ อย่างนี้ถ้าเปิดน้ำมันก็ไหลลงพื้นหมดเลย อันตราย ไม่มีท่อ หามาใส่ อย่างที่อาจารย์เขาสอนนะถ้าไม่มีพอเราเปิดปั๊บน้ำมันจะไหลลงมาที่เครื่อง อันตราย
เนี่ยนะฮะความยากมันจะอยู่ตรงนี้นะครับที่จะต้องให้ตัวนี้เข้าไปล็อกมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตทำอย่างนี้แทนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไส้กรองมาครอบกับตัวฝาตัวนอกนี่ไปเลยก็แล้วกันอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ นำตัวฝาครอบกับตัวเรือนไส้กรองเนี่ยใส่เข้าไปที่ตำแหน่งมัน เนี่ยนะครับ ก็จะสนิทตามตำแหน่งของมันเลยนะครับทีนี้พอมันเข้าตามตำแหน่งได้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการใส่น็อตยึดฝาครอบไส้กรองนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นโดยส่วนตัวของท่านท่านก็ไปทำความสะอาดแล้วครูก็จะแนะนำว่าก่อนจะใส่กลับเข้าไปเนี่ยตรงปลายสกรูเกลียวปล่อยตรงเนี้ยก็ให้เราเนี่ยนะครับจิ้มจระบีสักหน่อยนึงประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนเข้าเกลียวไปก่อนเนี่ยนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกตัวนะครับเดี๋ยวตัวที่ยากที่สุดก็คือตัวที่อยู่ตรงเนี้ยตรงที่วางเท้าเนี่ยนะครับของผู้โดยสารทางด้านซ้ายเนี่ยตัวนี้จะขันยากนิดนึง ทีนี้พอเราใส่ขันน็อตโดยรอบแน่นหมดทุกตัวแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือจบที่การใส่ฝาปิดตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์ 8 ยึดอยู่ 2 ตัว นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ขับรถ Honda PCX 150 ปี 2018 นะครับ ถ้าท่านอยากจะถอดไส้กรองเนี่ยนะครับ มาเช็ดทำความสะอาดฝาครอบด้านใน ตรวจสอบสภาพหรือจะเปลี่ยนไส้กรองอากาศก็ลองไปทำดูนะครับ ขั้นตอนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวตอนขันน็อตสกรูตัวนี้กลับครูไม่ถ่ายคลิปให้ชมนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาท่านนะ ก็คิดว่าท่านก็คงสามารถที่จะขันกลับเข้าไปได้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ